สวัสดีครับ Reading Comprehension ฉบับประชาชนนะครับ มาฝึกภาษาอังกฤษเพื่อเป็นพลเมืองโลกกันนะครับ วันนี้เอาเรื่องนี้มาคุยกันครับ กัญชงกัญชานะครับ สำหรับในภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าซ้ายมือที่เป็นกัญชงเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า hemp นะครับ ส่วนด้านขวาที่เป็นกัญชานี่เขาใช้คำว่า marijuana นะครับ บางทีเราก็จะเจอคำว่า cannabis บ้างอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้เนื้อความที่ผมเอามาอ่านกันในวันนี้นะครับ เอามาจาก Random Fact of the Day นะครับ วันที่ สาม กุมภาเอ่อเดือนที่แล้วนะครับ เราดูกันเลยนะครับ ถ้ายังไงถ้าจะทดลองอ่านเองก่อนก็ลองหยุดภาพก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองอ่านไปด้วยตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยเล่นต่อเพื่อเพื่อลองดูว่าผมถอดความออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูประโยคแรกนะครับ The word canvas is related to the word cannabis นะครับ verb อยู่นี่นะครับ แกนของประโยคอยู่นี่นะครับ is related ก็เป็น passive voice นะครับ verb to be บวก verb ช่องสาม ประโยคนี้เขาหมายความว่าไงครับ คำว่า canvas canvas คือสิ่งนี้นะครับ คือตัวผ้าใบที่เราใช้วาดรูปนะครับ the word canvas ก็คือคำว่า canvas เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคำว่า cannabis นะครับ หรือว่ากัญชานะครับ Historically นะครับ อันนี้เป็นคำขยายนะครับ canvases were made of hemp นะครับ อันนี้ก็เป็น verb นะครับ เป็น verb to be บวก verb ช่องสามอีกนะครับ เป็น passive voice อีกแล้วนะครับ ประโยคถัดไปเขาว่าไงนะครับในอดีตนะครับ historically นี่ history นี่มันหมายถึงประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าในอดีตนะครับ ตัวผ้าใบที่ใช้วาดรูปนี่นะครับทำมาจากกัญชงนะครับ คือกัญชงกัญชาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นพืชที่เรียกว่าเป็นพืชเส้นใยครับ เราเอามาทำเป็นพวกผืนผ้าใบอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็สมัยก่อนเขาก็ทำมาจากเฮมนะครับ หรือทำมาจากกัญชงนะครับ ประโยคถัดไปนะครับ both Thomas Jefferson and George Washington grew อันนี้ verb นะครับ grew hemp on their plantations นะครับทั้งทั้ง both นี่หมายถึงทั้งสองคนนะครับ ทั้ง Thomas Jefferson นะครับ แล้วก็ George Washington นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น founding father ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นคนก่อตั้งประเทศนะครับ ก็สองคนนี้ครับ เขาก็ปลูกกัญชงบน ไร่ของเขานะครับ คือภาษาอังกฤษใช้ใช้ on นะครับ แต่จริงๆ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ควรจะพูดว่าในใช่ไหมครับ ก็ทั้ง Thomas Jefferson แล้วก็ทั้ง George Washington นะครับ ก็ปลูกกัญชงในในไร่ของเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็คุ้นกับคำว่า plant ใช่ไหมครับ plant มันแปลว่าต้นไม้ใช่ไหมครับ plantation ก็หมายถึงการปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคำนามอีกรูปหนึ่งก็หมายถึงไร่สวนอะไรที่เราใช้ปลูกต้นไม้นะครับ ประโยคถัดไปนะครับ uh, the British Crown even ordered นี่ verb นะครับ the colonists to grow the plant นะครับหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่า uh, the British the British Crown เนี่ยหมายถึงราชวงศ์อังกฤษนะครับ ก็ได้ออกคำสั่งนะครับ even นี่หมายถึงแม้กระทั่งนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเป็น adverb ขยายตัว order อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือราชวงศ์อังกฤษนี่นะครับ ก็ถึงกับออกคำสั่งนะครับ ให้คนที่อยู่ในอาณานิคมของเขาเนี่ยปลูกต้นไม้เหล่านี้แหละนะครับ ก็ปลูกต้นกัญชงพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เราเคยเห็นคำว่า colony ใช่ไหมครับ colony นี่ก็คือตัวอาณานิคมใช่ไหมครับ อังกฤษสมัยก่อนก็เป็นเจ้าอาณานิคมใช่ไหมครับ ก็มีประเทศมีเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาเนี่ยทั่วโลกไปหมดนะครับ เขาก็สั่งให้ประเทศที่อยู่ภายใต้อาณานิคมพวกนี้ปลูกต้นกัญชงด้วยนะครับ จะได้เอาเส้นใยมาทำประโยชน์นะครับทำผ้าใบทำอะไรแบบนี้นะครับ ประโยคถัดไปนะครับ Since twenty fourteen marijuana has become นี่ verb นะครับ has become the fast fastest growing industry in the U S นะครับถอดความว่าไงบ้างครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ กัญชาก็ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตนะครับ เร็วที่สุดนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะครับเอ่อ marijuana อันนี้ตัว J ตัวนี้มันออกเสียงเป็นเอ่อเหมือนฮอนกฮูกผสมคอควายครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นฐานมันมาจากภาษาสเปนนะครับ แล้วตัว J เขาก็จะออกเสียงเป็นเหมือนฮอนกฮูกผสมคอควายนะครับ แต่ว่าผมออกไม่ได้นะครับ ผมออกได้แต่ฮอนกฮูกล้วนๆ ก็เลยพูดว่าเป็น marijuana นะครับ ก็กัญชาก็กลายเป็นเนี่ยครับอุตสาหกรรมที่เติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ growing ก็เป็น verb เติม ing ใช่ไหมครับทำหน้าที่เป็น adjective นะครับ ขยาย industry อีกทีหนึ่งนะครับ แล้ว fastest ก็เป็น adverb ขยาย growing อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็ให้สังเกตนิดนึงนะครับ เวลาเราพูดถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ the United States เนี่ย ก็จะมี the นำหน้าเสมอนะครับ ประโยคถัดไปนะครับ Uh, if marijuana becomes นะครับ นี่เป็น verb becomes legal in all fifty states the industry will become large นี่นี่เป็น verb นะครับ will become larger than the organic food market นะครับถอดความนะครับ ถ้ากัญชาถูกกฎหมายขึ้นมานะครับ ในทั้ง ห้าสิบ รัฐของสหรัฐอเมริกานะครับ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยก็จะกลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่กว่าตลาดอาหารออร์แกนิกอีกนะครับ แปลว่ามันจะมีมูลค่าการตลาดมหาศาลนะครับต่อไปนะครับ บอกว่า from eighteen fifty to nineteen forty-two นะครับ marijuana was listed verb นะครับ was listed in the United States Pharmacopoeia as a useful medicine for nausea, rheumatism and labor pains and was easily obtained verb อยู่นี่นะครับ passive voice นะครับ was easily obtained at the local general store or pharmacy นะครับประโยคนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็ลองถอดความดูนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ จนถึงปี หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ หนึ่งเก้าสี่สอง นี่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ จนถึง หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ กัญชาเนี่ยก็ถูกเขียนนะครับ ถูกขึ้นบัญชีเอาไว้ใน เอ่อ ยู เอส Pharmacopoeia นะครับ ตัวนี้คืออะไรก็ประมาณนี้ครับ ไปค้นรูปมาให้ดูครับ มันก็ประมาณว่าเป็น Encyclopedia ด้านยาครับ ก็เหมือนเป็นตำรายานะครับ รวบรวมยาทุกขนานนะครับ ของสหรัฐ ก็บอกว่ากัญชาเนี่ยก็ถูกขึ้นบัญชีนะครับ ในเนี่ย Pharmacopoeia ของสหรัฐนะครับ ว่าเป็นยานะครับที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นยาที่มีประโยชน์นะครับสำหรับอาการอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับรักษาอาการคลื่นไส้นะครับโรคไขข้อนะครับ แล้วก็ labor pain นะครับ ก็คือความเจ็บปวดขณะกำลังจะคลอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่คำนี้อีกนิดนึงนะครับ and was easily obtained นะครับตัวนี้ประธานมันนะก็คือยังคงเป็น marijuana ตรงนี้อยู่นะครับ marijuana เนี่ยก็ was easily obtained นะครับ obtain แปลว่าได้รับใช่ไหมครับ หาได้เนี่ยนะครับ ถูกได้รับก็คือหาได้ หาได้ยังไงครับ หาได้ง่ายมากนะครับ easily ก็เป็น adverb ขยาย obtain อีกทีหนึ่ง กัญชาเนี่ยก็สามารถหาได้ง่ายๆเลยครับ ที่ไหนครับ ที่ ร้าน สะดวกซื้อทั่วๆไปใกล้บ้านนะครับ local general store นะครับ ก็พวกร้านชำใกล้บ้านเลย ร้านชำท้องถิ่นเลยนะครับ หรือไม่ก็ตามร้านขายยาหาได้ซื้อได้เลยนะครับก็แปลว่าสมัยก่อนก็ใช้กันเป็นยานะครับ หาได้ง่ายนะครับ กลับมาพูดเรื่อง labor นิดหนึ่งนะครับ labor นี่ เเราคุ้นเคยกับแปลว่าการใช้แรงงานใช่ไหมครับ กรรมกรอะไรแบบนี้นะครับ ผู้ใช้แรงงานอย่างนี้นะครับ แต่ว่า labor อีกความหมายหนึ่งก็หมายถึง ขณะกำลังจะคลอดด้วยนะครับ แล้วก็ใช้กับช่วงกำลังแบบเจ็บท้องกำลังจะคลอดนี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วง labor นะครับ ประโยคถัดไปครับ uh, the modern scientists have found นี่ก็เป็น verb นะครับ เป็น present perfect tense นะครับ Modern scientists have found that พอเห็น that ปุ๊บก็แปลว่าเดี๋ยวจะมีประโยคนะครับ A marijuana compound can freeze นี่ชุด verb นะครับ can freeze and stop นี่ก็เป็นชุด verb นะครับ the spread of some type of aggressive cancer นะครับ อบอกว่า นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับ ค้นพบว่านะครับ กัญชาเอ่อเขาเรียกอะไรนะสารประกอบที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบนี่นะครับ สามารถ freeze คือแช่แข็งหรือว่าหยุดนะครับ แล้วก็ stop ก็คือหยุดอีกนะครับ หยุดอะไร หยุดการแพร่กระจายของ มะเร็งที่รุนแรง บางชนิดได้นะครับ คำว่า aggressive cancer นี่ก็หมายถึงมะเร็งบางประเภทที่มันลุกลามได้รวดเร็วนะครับ ก็ เหมือนกับ ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือแบบไปอย่างรวดเร็วแพร่กระจายอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น aggressive นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ freeze กับ stop คือ freeze มันแปลว่าแช่แข็งนะครับ ในความเข้าใจผมก็คืออาจจะว่า กัญชาอาจจะช่วยยับยั้งไว้ชั่วคราวนะครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายได้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าคำว่า stop นี่ก็คงหมายถึงหยุดแบบหยุดถาวรไปเลยก็คือ หยุดแล้วไม่กลับมาเป็นมะเร็งอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ค้นพบว่านะครับกัญชาสามารถช่วยยับยั้งมะเร็งที่ลุกลามเร็วบางชนิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น present perfect นะครับ ก็ให้ ความรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ หรือว่าเกิดขึ้นในอดีตแล้วมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะส่งผลต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาเนื้อหาสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็จะได้ฝึกกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ส่งท้ายด้วยรูปนี้ครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ แบบขึ้นชื่อชัดเจนมากนะครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยนะครับ ไทย stick นะครับ เป็น stick นี่หมายถึงแท่งใช่ไหมครับ แท่งอะไรครับ นี่มาดูตรงนี้ครับ marijuana ครับเป็นคงเป็นแท่งกัญชานะครับ คงเป็นกัญชาอัดแท่ง อยู่ในกระสอบครับ ห้าสิบกิโลนะครับ บอกชัดเจนว่าเป็น Bangkok Thailand นะครับ อันนี้สงสัยจะเป็นผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยที่เรามีกันมาช้านานแล้วนะครับ ดู จากสภาพกระสอบแล้วนี่ก็คง เนาะเราก็คงมีธุรกิจนี้มานานแล้วแหละนะครับ แต่ว่าอนาคตก็จะกลับก็น่าจะขึ้นมาเป็นธุรกิจถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็เพื่อสุขภาพมากกว่าที่จะเป็นยาเสพติดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบกันเท่านี้นะครับ ก็ถ้าสนใจตอนอื่นๆ ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เลือกดูตอนที่สนใจของ Reading Comprehension ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ